เรื่องของคำถามที่ถามว่าเราเกิดมาทำไมแล้วก็เกิดมาเพื่ออะไรเนี่ย จริงๆแล้วเราควรที่จะ เปลี่ยนคำถามใหม่ ว่าเราเกิดมาแล้วควรที่จะทำอะไรหรือว่าควรที่จะสร้างอะไรในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เรื่องนี้เนี่ยมีอธิบายไว้ใน คัมภีร์ทีฆนิกายหมวดสิงคหละกะสูตรนะครับว่า เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยหรือว่ามนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะมนุษย์เนี่ยมีคำอธิบายไว้ว่ามนุษย์เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยควรที่จะทำกิจ หลายประการอยู่เหมือนกัน นะครับข้อแรกนะครับ เอ่อสิ่งที่เราควรที่จะทำเลยคือหนึ่ง ดูแลพ่อแม่ ดูแลบิดามารดา ตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ตอบแทนบุญคุณของบิดามารดาให้ท่านเนี่ย มีความสุขมากที่สุดไม่ว่าจะเรื่องของร่างกายจิตใจหรือว่าเรื่องของสุขภาพดูแลท่านในทุกๆเรื่องทุกๆด้านให้ท่านมีความสบายกายแล้วก็สบายใจ นี่คือข้อแรกเลยกิจแรกในคัมภีร์ทีฆนิกายสังคหลิกะสูตรนะครับ ต่อมานะครับนอกจากนั้นเมื่อพ่อแม่ของเราเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วหรือว่าบิดามารดาเนี่ยได้ตายลงไปแล้วเราจะต้องทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านครับ ทุกวันได้ยิ่งดี นี่คือประการที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองนะครับ ให้เราเนี่ยดูแลสามีหรือว่าดูแลภรรยา ของเราเนี่ยให้มีความสุขแล้วก็ ให้มีความสบายกายแล้วก็สบายใจมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งฝั่งสามีก็ดูแลภรรยาฝั่งภรรยาก็ดูแลสามี นี่ประการที่สองนะครับประการที่สามนะครับ ให้เราดูแลลูกๆหลานๆเลี้ยงดูเขาให้เติบใหญ่แล้วก็เป็นคนดี พร้อมทั้งทนุบำรุงให้เขาเนี่ยได้รับการศึกษาที่ดีแล้วก็ดูแลตัวเองได้ทั้งลูกทั้งหลานครับ นี่คือประการที่สามใน คัมภีร์ทีฆนิกาย ประการที่สี่นะครับข้อที่สี่คือให้เราดูแลญาติมิตรพี่ป้าน้าอาลุงหรือว่าคนที่เป็นญาติของเราครับที่เป็นญาติสายโลหิตเนี่ย ดูแลพวกเขาอย่างดี พร้อมกับนำพาความสุขมาให้เขาเช่นกันครับ ประการที่ห้านะครับ อันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่สุดนะครับคือให้เราดูแลเพื่อนๆของเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนหรือว่าเพื่อนที่เราคบหาปัจจุบันนี้ หรือว่าเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคนในสถานะลักษณะที่เรียกว่าเพื่อนเนี่ยครับให้เราดูแล หรือว่าแม้แต่คนที่เราไม่รู้จักแต่เป็นเพื่อนร่วมโลกเราก็ควรจะดูแลแล้วก็ทำประโยชน์ให้เขาครับช่วยเหลือเขาเกื้อกูลกัน นี่คือข้อที่ห้าครับข้อที่หก นอกจากนั้นแล้ว เราจะต้องช่วยเหลือ สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ด้วย นั่นก็คือพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆ หรือว่าสัตว์ที่ เขาเป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับ ที่อยู่บนโลกมนุษย์เราอะ ในคัมภีร์อธิบายว่าให้นำอาหารให้ให้เกื้อกูล แล้วก็ นำให้เขามีความสุข ข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดคือข้อสุดท้ายแล้วก็ข้อสำคัญที่สุด คือให้เราดูแลตัวเองครับ ทั้งเรื่องของสุขภาพของเรา แล้วก็เรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขภาพใจ แล้วก็นำพาตัวเองอะให้ไปอยู่ในจุดที่มีความสุขที่สุด เพื่อที่จะให้ตัวเองมีความแข็งแรงเข้มแข็งพร้อมที่จะ ทำประโยชน์เพื่อ บุคคลอื่นๆนะครับ ทั้งหมดเจ็ดประการนะครับ ในเรื่องของการเกิดมาควรที่จะทำอะไรดี และนี่คือคำตอบทั้งหมดของคำถามที่ว่าเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อทำให้ตัวเราและคนอื่นๆมีความสุขครับ อย่าลืมทำความสุขกันนะครับ โดยการสร้างความดี กันมากๆนะครับ แล้วเมื่อสร้างความดีแล้วนั่นแหละครับ คือกำลังทำความสุขอยู่ ขอบคุณครับ